คนเยอะมาก พี่ดูไปข้างหลังก็ได้นะ เอาไป คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้
ศิลปินลูกหลานของพี่น้องบ้านโพนยาง พี่น้องทางอำเภอวังหินนะครับแสดงความสามารถ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับที่ให้การต้อนรับขอบคุณไปยังคณะผู้จัดงานนะครับขอบคุณผู้บริการสถานศึกษาแห่งนี้คณะครูอาจารย์นะครับและคณะกรรมการสถานศึกษาทุกทุกท่าน
ตอนนี้จะเปิดงานแล้วนะจ๊ะ
สาวน้อยที่แพง มีโอกาสมาส่งมอบความสุขอิ่มอิ่มความสุขบนเวทีแห่งนี้กับพี่น้องทุกท่านคืนนี้ครับ ที่ได้มาตรฐาน
ตอนนี้เปิดงานแล้วนะคะ
ปุ๋ยมรกตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
รางวัลกติ
เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสโอทีดีโคมิซินและ
และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาทวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่พูดไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก
ดาวน์โหลดได้ถือได้ผ่านได้ทุกที่ วี ไอ ยู อาร์
อร่อยไหมจ๊ะ สมโอที
สบายกาย ผิว
นาน
ต้องสมุนสมุนไพรอีออกสวยจริง
เปิดงานแล้วนะคะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์
โอ้โห
สามเท่าผ้านุ่มฟู
คนเยอะมาก
ใช้ได้ทั้งครอบครัว กับมิติใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
โชว์
น้องอาจูน้องกรุดน้องเปียวเพชรบันแพง สวัสดีครั เอายังเอาบอกลูกไม่ดอกก็มาสวยแทละนะมาทละน้องแต่ทำละไม่ละแม่แล้วไปมีละไปละไม่ละแม่แล้วไปเอาไปละคนรอสบายเอาบอกมักบอกเอาไปยังเอาไป ลูกฟังในตาของสองสมัยเห็นละยังละบอกที่ละชอบก่อนเห็นก่อนก่อนเดี๋ยวนี้นางมาไม่แฟนแล้วไป ไม่ละไม่แฟนแล้วไปไม่แฟนแล้วไปเอาไปละคนรอสบายเอา มามาเป็นพัทยาของพี่ไล่ไป พี่จะมาไปขึ้นรถจะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่จนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกเดี๋ยวนี้นะบารมีแฟนแล้วไปพี่บารมีแฟนแล้วไปแล้วไปเอาไปคน มามาเป็นพัทยาของพี่ไล่ไป พี่จะมาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะมาไปขึ้นรถไฟไล่คนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำ